ครับท่านประธานครับผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล เรียนด้วยความเคารพนะครับเคารพต่อท่านประธานแล้วก็เคารพต่อเพื่อนสมาชิกทุกคน ที่ผ่านมาเราก็พยายามให้ความร่วมมือ แต่ต้องยอมรับครับว่าการได้รับความร่วมมือจากเราก็ทำให้เพื่อนบางกลุ่ม ไม่มาประชุมหรือมีการมาในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มาประชุมเต็มวัน ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เรื่อยๆครับเราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ทำให้เพื่อนเหล่านั้นมาทำหน้าที่ ในฐานะของผู้แทนของราษฎรให้ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถามว่าท่านไม่มาประชุมแล้วก็ปล่อยให้ฝ่ายค้านมาช่วยเป็นองค์ประชุมให้ ถ้าทำกันแบบนี้เรื่อยๆถามว่าสภาเรามันจะเป็นสภาทรงเกียรติเป็นสภาที่ได้รับความน่าเชื่อถือและคาดหวังจากพี่น้องประชาชนได้อย่างไร การกระทำของพวกเราในวันนี้เราเรียกร้อง ให้ทุกคนทำหน้าที่นะครับ และโดยจำนวนของพวกท่านเนี่ยมันมากพออยู่แล้วที่จะเป็นองค์ประชุมที่จะทำให้ผ่านกฎหมายผ่านวาระต่างๆได้ ดังนั้นอย่าเพิ่งกังวลครับสิ่งที่พวกท่านควรจะทำคือการเน้นย้ำกับเพื่อนสมาชิกภายในพรรคของพวกท่านให้มาทำหน้าที่ นี่ต่างหากคือสิ่งที่ควรทำ
ครับ
มาโวยวายตรงนี้ครับท่านประธานพูดกันตรงๆ
เชิญเชิญ ครับเข้าใจแล้วครับ
เสียเวลา ผมก็อยากให้ท่านประธานนิดเดียวครับท่านประธานนี่ถึงท่านประธานแล้วครับว่า
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เรารีบสรุปเถอะครับ ว่าตกลงจะเอายังไงนะครับนี่เราก็รอมานานแล้วขอบคุณครับ
ก็ ก็ถ้าท่านไม่หยุดพูดผมก็สรุปไม่ได้แล้วครับ